หนังในตำนาน คุณยังคงจำหนังเหล่านี้ได้ไหม โอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมขอกำลังใจ ห้าไลค์ขึ้นนะครับผม ก็เชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังในตำนานของใครหลายๆคนเลยนะครับ นั่นก็คือ Star Wars นั่นเองครับผม เป็นหนังที่สร้างความบันเทิงเริงใจได้ดีที่สุดเลยนะครับผม ตั้งแต่ภาค เอ่อ ภาคหนึ่งนะครับ ภาคหนึ่ง แต่ตามจริงเขาสร้างภาคสี่มาก่อนนะ เดี๋ยว Star Wars หนึ่งชื่อตอนอะไรนะจำไม่ได้ Star Wars หนึ่งนะครับ นะครับภัยซ่อนเร้นนะครับ จนมาถึง The Last Jedi นะครับผม และก็มาดูภาคต้นฉบับของ Star Wars กันก่อนเลยนะครับ ก็คือ Star Wars สี่ หรือว่าความหวังใหม่นั่นเองครับ นะครับ ตัวเอกคือลุคสกายวอล์กเกอร์ครับผม ดาร์ธเวเดอร์ ฮานโซโล นี่ครับ Star Wars ภาคสี่ หรือว่า Star Wars ไอ วี นั่นเองนะครับผม นี่ ต่อมานะครับ Star Wars ภาคต่อมานะครับ ภาค Star Wars ภาค V นะครับ The Empire Strikes Back นะครับ อันนี้อะไรโต้ตอบนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะ The Empire Strikes Back นะครับ ก็ถือว่ามันอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ Star Wars ภาคหกนะครับ นี่ Star Wars ภาคหกนะครับ อันนี้ Return of the Jedi นะครับ การกลับมาของ Jedi นะครับ อ่า เป็นหนังที่สร้างความรอยยิ้มให้ทุกคนเลยนะครับ เรื่องต่อไปกันเลย ต่อมานะเป็น Jurassic Park นะครับผม ตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาค Jurassic World นะครับ นี่ เป็นหนังที่ทุกคนคงจะรู้จักนะครับ Jurassic Park เป็นหนังเกี่ยวกับไดโนนะครับ ไดโนบิ๊กเบิ้มนะครับ Jurassic Park ภาคหนึ่งนะครับ อันนี้กำเนิดใหม่ไดโนเสาร์ครับ ภาคสองนะครับ ภาคสองครับ The Lost World Jurassic Park นะครับ ก็ดูได้นะ แต่ไม่มีค่อยอันนี้โด่งดังเท่าไหร่นะครับ The Lost World Jurassic Park นะครับผม แล้วก็ Jurassic Park สาม ไดโนเสาร์พันธุ์ดุนะครับ นี่ ก็เห็นเขาว่าไม่ค่อยสนุกนะ ผมไม่รู้ใช่เรื่องจริงหรือเปล่านะ ตามต่อมาด้วย Jurassic World นะครับผม Jurassic World นะครับ Jurassic World นี่ก็หนังตามนี้เลยครับ ไดโนเสาร์อันนี้ฟื้นฟูเกาะใหม่นะครับ ให้มันสวยงามไดโนเสาร์เยอะกว่าเดิมนะครับ และก็มาถึง Jurassic World Fallen Kingdom นะครับ Jurassic World Fallen Kingdom ผมว่าตอนจบเนี่ยมันสนุกนะ แต่ว่าตอนเริ่มเริ่มอ่ะมันไม่ค่อยสนุก แล้วจะมีฉากเศร้าฉากหนึ่งแต่ผมไม่สปอย ไปเรื่องต่อไปกันเลย เรื่องต่อมานะครับหนังเรื่อง Dinosaur หรือว่าไดโนเสาร์นั่นแหละครับ เป็นหนังของ Walt Disney นะครับ ที่สร้างมาคนถูกใจไดโนเสาร์นะครับ อู้ดูภาพก็สวยแล้วนะครับ แต่ก่อนติดมากเลยนะหนังเรื่องนี้แบบชอบจัดๆเลยนะในปี สองพัน นะครับ ถูกสร้างขึ้นในปี สองพัน นะครับ นี่นะครับ ดูความพิเศษของมันนะครับ แต่ในเรื่องไม่ค่อยน่าดูนะแต่ว่าสวยงามอยู่พอสมควรเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พูดไว้แค่นี้นะครับ เพื่อขอห้าไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมโอเค แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ